สวัสดีครับ A-One Car Studio ครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านติดตั้งของ A1 นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้ชนะการประมูลนะครับเป็น TOYOTA C-HR นะครับประมูลฝาท้ายไฟฟ้าในราคา 10,400 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานการติดตั้งของร้าน A1 กันเลยครับ ครับผมมาดูกันที่ฝาท้ายไฟฟ้าครับ อุปกรณ์จากกิจกรรมนะครับจะเป็นชุดเดียวกับที่เราติดตั้งอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองใช้งานครับลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเป็นเซ็นเซอร์เท้าเพิ่มด้วยนะครับลองใช้งานครับ ครับผมต่อมานะครับเรามาดูกันที่ตัวกรนะครับกรบนจะเปลี่ยนเป็นกรไฟฟ้านะครับจะทำให้ปิดเบาดูดนิ่มนะครับ ครับผมต่อมานะครับจะเป็นสวิตช์นะครับเราเพิ่มไว้ทั้งเบ้ามือจับเลยนะครับเราเปลี่ยนทั้งเบ้าเลยนะครับเราไม่มีการเจาะตัวถังอะไรเพิ่มเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่โช้คนะครับ โช้คจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับส่วนการร้อยสายไฟนะครับร้อยเข้าลูกยางเดิมนะครับไม่มีการเจาะแผ่นโลหะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองเตะปิดด้วยเซ็นเซอร์เท้านะครับ ครับผมต่อมานะครับ รีโมทนะครับยังสามารถสั่งงานเปิดปิดฝาท้ายได้นะครับกดปุ่มคลายล็อก3ครั้งครับ ครับผมทั้งเปิดและปิดเลยนะครับคลายล็อก3ครั้งครับ รีโมทสำรองก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดัดแปลงสัญญาณรีโมทนะครับ ต่อมานะครับเราจะเปิดจากสวิตช์เปิดเดิมได้ใช้งานได้อยู่นะครับ เพียงแค่กดปุ่มนะครับ ครับผมต่อมาเดี๋ยวเราลองปิดด้วยสวิตช์ที่เราเพิ่มไว้ให้ตรงช่องมือจับนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงปิดใกล้ๆนะครับวิดีโอของเราไม่มีการแต่งเสียงครับ นะครับพอวางก็ดูดเข้าล็อกเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่สวิตช์คอนโซลหน้าครับที่คอนโซลหน้ายังมีสวิตช์อีกหนึ่งจุดนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องลงไปเปิดท้ายที่ฝาท้ายที่ตัวท้ายรถแล้วนะครับ ใช้งานครับ ครับ ที่ตัวสวิตช์นะครับ จะมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ จะติดพร้อมกับสวิตช์ตัวอื่นนะครับ หรือว่าติดพร้อมกับไฟหน้านะครับ ผมเดี๋ยวลองใช้งานปิดนะครับ แล้วก็ลองฟังเสียงภายในห้องโดยสารครับ ครับผม วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจสินค้าหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆ ดูโปรโมชั่นอัปเดตปัจจุบันได้ที่เพจ A-One Car Studio ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ